ปามี่มึงมาแล้วใช่ไหมโอเค มึงอวดกินอีกแล้วมึงนี่มึงอวดกินกี่รอบกี่ยามแล้วนี่อีห่านี่ <laughs> มึงกูลงคลิปนะ กูลงคลิปอยู่ไหนเหี้ย <laughs> กูลงคลิปอยู่ไหนไอ้ควาย กูลงคลิปอยู่ไหน <laughs> ไอ้เหี้ยมึงทำอะไรเนี่ย เขาไม่ได้ดูจากเสียงมึงเขาดูจากหน้ามึงอะ ไอ้เหี้ยปัมมี่ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูติดเชื้อจากน้ำตาลมานั่นน่ะ ไอ้เหี้ยอะไรของมึงเนี่ย มึงดูแต่ละอันดิ มึงดูมึงทำไอ้เหี้ย บอลไหนบอลตรงไหนบอลตรงไหน โอเคกูเหยียบเอ้ยปัดกวับอะไร ตกคือแพ้ใช่ไหม ตกคือแพ้ใช่ไหม กูยังไม่ได้ตกเลย มึงหรือเปล่าที่จะตกอ่ะ ห้ามห้ามขยับใช่ไหม อ้าวอ้าวมึงมึงมึงจะล่วง หรือว่ากูจะล่วงกันแน่ มึงจะล่วงก่อนกูไอ้ ตอนนี้มึงจะล่วงก่อนกู มึงเปล่า มึงล่วงก่อนดิ บอมมี่มึงล่วงไปบอมมี่มึงมาตรงนี้ไหม บอมมี่บอมมี่มึงมาตรงนี้ไหมตรงนี้ตรงนี้ มาตรงเนี้ยมาตรงเนี้ย เว้ยกูกลายเป็น Jingle Bell อะไร มึงกูกลายเป็น Jingle Bell แล้วนึงนะกูขอปรับเสียงไมโครโฟนกูกดแม่งดังลั่นบ้านเลย โอเค มึงกูกลายเป็น Jingle Bell ละไอ้เหี้ย อืม อะไรเนี่ย วันนี้เราจะมาเล่นเป็น Jingle Bell กันนะคะทุกคนมาเล่นกับอีปามี่เพื่อนที่โรงเรียนนะคะได้ข่าวมาว่ามันเป็น แฟนของพี่เติ้ล <laughs> ใช่ไหมมึง วันนี้เราจะมาให้คะแนนการคนวาดรูปหมูกันนะคะ ว่าทุกคนห้ามบูลลี่การวาดรูปของกูเด็ดขาดเพราะว่ากูวาดรูปโคตรอีเลย บามี่มึงเป็นอะไรเนี่ย อีก อีกยี่สิบวิแล้วยี่สิบวิแล้ว ขอตัดไปแล้วกัน โอเค พร้อมแล้วนะ นี่คือหลังจากตัดเสร็จแล้ว มาดูการให้คะแนนกันนะคะว่า นี่เหรอหมู่บ้านมึงอ่ะโอ้ บะมี่มึงให้กี่คะแนน กูให้สามแล้วกัน กูให้สาม เออ กูให้สาม หมู่บ้านมึงสิ เออ นี่หมูเหรอวะ กูให้หนึ่งแล้วกัน มันดูไม่ใช่หมูอ่ะ กูให้หนึ่งแล้วกัน มันไม่เหมือนหมูอ่ะ มันเหมือนตัวเหี้ยเลย อันนี้กูให้สองเออ กูให้สามแล้วกันนะ ถือว่าดูตลกดี มึงให้เท่าไหร่ กูให้สาม ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูคิด ดีโปรดช่วย ได้โปรดช่วยฉันกำลังจะตาย มึง มึงดูลายมือเขาดิไอ้เหี้ยโคตรอีเลย ผู้ชนะเลิศก็คือ เออคนนี้ว่าสวยอยู่ อันนี้สวยอยู่สวยอยู่ ไอ้เหี้ยนี่หมู่บ้านมึงเหรอไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยหมู นี่หมูหรือตัวเหี้ยเนี่ย มึงอย่าให้เป็นโจทย์รูปตานะ กูว่าไม่ถนัดเลย อย่าเป็นรูปตานะ อย่าเป็นรูปตากูไม่ถนัด กูถนัดแต่รูปร่าง มึงอย่าลืมนะกูถนัดวาดรูปแต่ผู้ชายนะมึง กูไม่ถนัดวาดรูปผู้หญิง กูถนัดแต่แค่วาดรูปผู้ชายเฉยๆ แต่กูวาดแบบอวบได้นะ มึงอันนี้ใช่หมูจริงเปล่าวะ เนี่ยมึงใช่หมูเปล่าเนี่ย มันดูเหมือนไม่ใช่หมูเลยอ่ะ ดูกันนะว่าจะได้วาดอะไร โอ๊ย กูจะตาย กูจะเอาเป็นสไตล์สีสีส้มๆเนาะ ตาสีเลย ไม่ใช่ส้มจริงเปล่าวะ อืม โอเคมาพร้อมวาดรูปกันนะคะ <laughs> มึง ไอ้ ไอ้เหี้ยกูวาดรูปเหี้ยอะไรอยู่เนี่ย มึงว่าบูลลี่วาดรูปฟักทองกูได้ มึงอย่าบูลลี่นะ มึงดูวาดรูปฟักทองกูดิ มันไม่เหมือนกูวาดในรูปในไอเพนอะ อย่าบูลลี่การภาพรูปกู ตอนนี้กูวาดรูปเหี้ยอะไรอยู่เนี่ย กูวาดรูปเหี้ยอะไรของกู เดี๋ยวๆ อันดับแรกเราจะมาวาดรูปฟักทองใหม่นะ <laughs> มันดูอีนะมึง นี่มึงคิดว่ากูจะวาดได้ปะ มึงดูฟักทองกูดิ <laughs> มึงกูไม่ชอบกินฟักทองนะมึงก็รู้อยู่อ่ะ มึงก็รู้อยู่ใช่ป่ะว่ากูไม่ชอบกินฟักทอง มึงปะมี่มึงดูให้ออกนะว่านี่คือฟักทอง <laughs> กูว่าสองนาทีแล้วกูยังวาดไม่ถึงขั้นไหนเลย นี่คือการบูลลี่ของการวาดรูปฟักทองนะคะ อืม <laughs> เฮียกูตลกกับตัวเองมากเลยเฮียมึงวาดฟักทองอะไรเนี่ย มึงกูวาดรูปตอนนี้กูกำลังระบายสีอยู่มึงอย่าบูลลี่ระบายสีกูมึงดูดิ <laughs> กูระบายยังไงของกูเนี่ย มึงอย่าอ่ะมึงอ่านลายมือกูให้ออกนะ มึงอ่ะกูเสร็จละ <laughs> มึงกูว่าฟักทองได้โคตรเหี้ยเลยอ่ะ <laughs> ปะมี่กูว่าฟักทองได้โคตรเหี้ยเลย มึงกูว่ารูปฟักทองโคตรโอ้โหระบายสีก็เหี้ยด้วย มึงมึงอ่านลายมือกูออกใช่ไหม เพราะว่ามึงก็มึงก็รู้อยู่ว่าอะไรมึงมึงก็รู้อยู่ว่ามึงอ่านลายมือกูไม่ออก มึงอ่านลายมือกูออกไหมน่ะ มึงก็รู้อยู่ว่ากูเป็นคนที่เขียนลายมือโคตรเหี้ยเลย โอ้โห โอ้ ไม่มีใครอ่านลายมือกูออกหรอก <laughs> อ่ะกูเขียนชื่อตัวเองด้วยแล้วก็ แล้วกูเติมคำหนึ่งก็คืออี มึงกูเติมข้อความให้ด้วยนะ เอาพี่กูว่าไม่สวยนะมึงอย่ามาบูลลี่กู ไอ้เหี้ย กูว่าไม่สวยจริงๆ มึงเวลาจะใกล้หมดแล้วกูเสียวตัวเองมากเลย มึงกูจะโดนคนอื่นถามว่าใครแม่งเป็นคนวาด เดี๋ยวขอเพลงก่อนนะฮะ มึงรู้ได้ไงว่าเป็นภาพวาดกู เออภาพวาดกูเอง อันนี้ผีฟักทองวะเนี่ย อ๋อกูว่า แม่งกูแม่งกูหลอนแล้วเนี่ยแม่งกูอ่านฮาโลวีนเป็นเป็นเออเป็นฟักทองไอ้เหี้ย ของกูของกูเป็นอีกแบบนึงของกูมันอันแรกเลยไอ้เหี้ย เหี้ยอะไรเนี่ย แต่กูให้หนึ่ง ไอ้เหี้ยกูอายภาพวาดรูปตัวเองมากเลย มันโอ้โหพอวาดรูปไอเพนนี่เหี้ยมันสวยมากเลยเพราะพอดูอันนี้ ดูน่ารักอยู่ดูน่ารักอยู่เอาสาบไปแล้วกัน มึงกูวาดรูปก็เหี้ย ไอ้เหี้ยกูเห็นรูปภาพวาดตัวเอง กูทำได้โคตรเหี้ยเลย มึงกูทำได้โคตรเหี้ยเลย ไอ้เหี้ยกูทำได้โคตรเหี้ยเลย ไอ้เหี้ยวะพี่วะมี่กูเห็นภาพวาดรูปตัวเองแล้วแม่งโคตรเหี้ยเลย โอเคแล้วมึงดูภาพวาดกูดิไอ้เหี้ย ต้องขอแค่นี้ตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายบอกว่าดูภาพวาดรูปตัวเองก็โคตรเหี้ยเลย